สก โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ของแท้ 0.5 นะ
สนับสนุนโดยดวงเบ็ดบอยเบรคท้าย Fishing ต้องการใช้ด่วนโทร 0864952079 น้าบอยครับ
มา โดน 0.5 ยะยืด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  ติดไขว้ยังไงเนี่ย ปลาอะไรวะ เฮ้ย ปลาอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวนขึ้นน้ำแล้ว เฮ้ย สก ฮะฮะฮะ อู้โดน 0.5 ไหมเฮ้ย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 เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น ไม่รู้ครับ ลากขึ้นน้ำเลย มาเลาะมันหน่อย 0.5 ได้เล่นได้เล่นได้เล่น มาแล้วออกข้างแล้ว
มีเสียง
สก โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ของแท้ 0.5 นะ ถ้างานก็ถือว่าไม่ใช่ของเรา
ใส่ตัวเล็กกลัวปัญหานี่แหละ
เอามามามา แต่ดีมันออกมาจากทุนแล้ว อย่าตกใจเด้อ อืดอืดมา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  เอ้ย ใส่แว่นบอ
เขานั่งล่างตัวนั้น
ฮะ
ไม่หลายเลยครับ
โอ้ หนุ่มยิ้มดึงกดล่าง กี้พองึดปุ๊บมันลอยขึ้นเลย ลอยแล้ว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  อ๋ออุ้ยตกใจทำให้มันตกใจอึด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 พอ พอนางร้านเยอะเขาบอก นางร้านเยอะนางร้านเยอะ โชคดีแท้กินที่เอ็นเต็ม เต็มตะปูนนะไม่ใช่เอ็นเต็มเอ็น8 ปอนด์ มา ขอดูหน้าหน่อย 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 ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วแต่ลอยอยู่ไกลซะเหลือเกินโอ้ไปเจ้าไปเจ้า เบาเบาเบา ดูนะ สงสัยจะเจ็บปากแล้วไปแล้วหลังทุ่นแล้ว
สักเบอร์หนึ่งพอได้อัดเนาะ
โอ้โห ถ้าง้างไม่เห็นตัวมาดิ้นแล้วง้างผมยัง พอใจแล้ว อย่างนี้ไม่เห็นตัว เข้าไปข้างทุ่นแล้วมา ไม่เห็นตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 อีกแล้วลงอีกแล้วพอ ออกไปเยอะด้วยเดี๋ยวมันลงคนทุ่น โดนสองคอในเธอควรจะโดนขอเดียว เบ็ดอย่าใจสอนะ พอเบ็ดใจสออย่างเดียว ถ้ารถทำสถิติไว้1 ชั่วโมงนะ กลัวเบ็ดใจสออย่างเดียวไม่กลัวอะไร ตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะไม่ต้องถ่ายตัวอื่นละ เพราะว่าถ่านหมด แบตเตอรี่หมด มา ใจเอ๋หน่อยเด้อ เมื่อกี้ของน้ำมันดึงไหมไม่ดึง
ไม่ดึงครับ
เหรอ จะไซส์เท่ากันไหม นิ่งๆไว้ เฮ้ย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  ตรงทุ่นตรงทุ่นมันตรงทุ่นมันตรงทุ่นอึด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 
เอาเรือไหม
ฮะ มันผมไม่ถนัดนะดิ มันก็ยกไม่ขึ้นด้วย ตรงทุ่นอีก เรือ จะรอดไหมเนี่ยถ้าเรือไปเนี่ย แล้วก็อย่างนี้ด้วยลมไปก็มันจะปิวปิวปิว
นอกลมพัดแรงนอกห้อง
ครับ เอามาเรือกองเชียร์กองเชียร์บอกเอาเรือออกมาเอาเรือออกมา ยัง ไปหาอยู่โคนทุ่นเนี่ย ถ้ามันตึงตึ๊บแสดงว่าเข้าโคนทุ่นอ่ะยัง
ออกไหม
แล้วใครจะดูเบ็ดอ่ะ ใครจะดูเบ็ด
โอ๊ยปล่อยมันนี่แหละ
เออ เอามา เอาไปอัดเรือครับตอนนี้2 คันแล้วครับกิน2 คันแล้วตอนนี้ จะไปไหวไหม โอ้โอ้โอ้ เอา เออ กลัวง้างมากเลย อ๋อ โอ้ เดี๋ยวนะ
นี่
โอ้ โอ้โหเยี่ยเรือนั่งในสองคน นะ โอ้ ครั้งแรกพายเรือมาเอาปลานะเก็บตีดูนะครับ โอ้
เขาขึ้นลงมัน
ยังครับ มันยังว่ายอยู่อ่ะ อ๋อ โอ้ย ยังว่ายอยู่
เขาขึ้นเลย
ฮะ โอ้
เฮ้ยเขาขึ้น
โอ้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 ไปแล้ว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 ออกแล้วออกแล้ว
ไปคน
ไปแล้วออกใหญ่เลย ออกไปแล้ว ออก ทุ่นอยู่ฝั่งไหนเออ ออกอย่างเดียวเลย
เกาะเลยพวกนี้ มีสายอยู่
โอ้ลูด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  ครับลูดขึ้นมาแล้วครับโอ้ เมื่อกี้วิ่ง โอ้
เอามันสัก7-8 โลนะคุ้มค่าเดียวออกมานะ
ฮะ เออ โอ้ติดอยู่นู่นแล้วนั่น ขึ้นน้ำอยู่นู่นน่ะ
ตัวไหนทุนนน่ะ
เนี่ยครับ ข้างนอกข้างนอก ออกออกแล้ว ออกออก
ยัง
เฮ้ย โอ้นี่ตะกั่วตะกั่วอยู่นี่แล้ว
มันไปพุ่นเลย
มา มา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  โอ้
ตอนนี้ไปนั่งร้านเก่าเลยนะ
ฮะ
ร้านนี้แหละคือแถวนี้แหละ
ขึ้นมาต่อ ลอยแล้วครับปลา ฮะ
อาจมาเล่นเล่นอย่างนี้
เอาปลาปลาครับ เอาปลาโอ้ยรอดไปไม่ติดไม่ติดปลา
ไม่เอาหนึ่ง
เฮ้ยสู้ไม่ได้เลยดิ มาถึงขนาดนี้แล้วเบ็ดง้างไม่ได้นะ มาถึงขนาดนี้แล้วเบ็ดง้างไม่ได้นะครับ
ตัวขึ้นมาดูมันเป็นตัวไง
ไม่ขึ้น โอ้โห ของแท้ ขึ้นมาหน่อยเถอะ นี่ไง โอ้อยู่ตรงนี้ละ เบ็ดง้างไม่ได้
3-4 โล
มา เออ โอ้ โอ้กลมกลมกลม
สวิงออน ลากมาใหม่
ลอยแล้ว
เอา
เดี๋ยวใจเย็น ลอยแล้วปุ๊บปุ๊บโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
6-7 โลอยู่
โอ้ย เบ็ดไม่ง้างนี่ก็พอใจแล้วโอ้ย โอ้ยขอบคุณน้ามากเลย ไม่งั้นไม่เข้าอ่ะ โอ้ย เรียบร้อยครับ